ดอกกุหลาบแทนความรู้สึกลึกๆที่เธอไม่รู้อยากให้เธอได้ลองนึกดูฉันให้เธอเพราะอะไรคือด้วยความที่ว่าจำนวนพระที่เยอะมากๆพระที่อยู่ท้ายๆหลวงพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะใจจริงๆก็นึกว่า โย,โยมน่าจะน้อยแล้วแหละโยมน่าจะกลับแล้วแหละแล้วกุหลาบที่เราต้องเหยียบเนี่ยต้องเป็นกุหลาบท,ที่ช้ำๆแล้วแหละแต่พอก้าวแรกที่ได้เหยียบรู้สึกโอ้โหยม,มันเป็นมันเป็นสิ่งที่รู้สึกมันมาจากศรัทธาของญาติโยมจริงๆถือว่าเป็นกําลังใจให้กับพระทิกสุดมากๆ,ๆๆแล้วถือเป็นเป็นสิ่งที่หลวงพี่คิดว่าในชีวิตหนึ่งเนี่ยท,ทุกทุกทุกรูปเนี่ยไม่เคยคิดหรอกว่าในวันหนึ่งตัวเองจะได้ไม่เหยียบ กลีบกุหลาบที่มากถึงแสนกลีบล้านกลีบขนาดนี้ที่สําคัญตลอดระยะเวลาตลอดระยะทาง4กิโลเมตรเนี่ยโอ้โหโย,ยมอยู่เต็มเสียงสาธุกการดังเสียงอนุโมทนาดังกลีบกุหลาบ,บมีไม่ขาดสายประทับใจมากๆแล้วหลวงพี่คิดว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้นของของการเบิกทางเป็นประสมมาเลิกของการเดินธุดงในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ได้อย่างดีมากๆดอกกุหลาบแทนความรู้สึก ลึกลึกที่เธอไม่รู้อยากให้เธอได้ลองนึกดูฉันให้เธอเพราะอะไรไม่เคยลึกเคยฝันเลยว่าตัวเองจะมีบุญถึงขนาดนี้ที่จะมีโยมมาปโปรยดอกกิบกุหลาบให้แล้วใบหน้าของโยมซึ่งเป็นใบหน้าที่บ่งบอกว่าโยมปลื้มมากจริงๆ มันเป็นส,สัญญาณที่ดีว่างานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชยโยของเราจะต้องสําเร็จแน่นอนในการสถาปนาเส้นทางมหาปูชียาจารย์เพื่อที่จะฟื้นฟูศิลธรรมโลกรู้สึกว่าหลวงพี่จะเดินมาถึงหน้าวิหารโคตเนี่ยก็คือตอนจังหวะกลับแล้วเนี่ยพระรูปสุดท้ายที่ที่กำลังที่เดินเข้าไปเนี่ยคือคือจังหวะเข้าไปเนี่ยยังไม่จบเลยนะหลวงพี่ก็เดินออกไปแล้วคือแถวมันยาวมากตอนแรกหลวงพี่กคิดว่าแค่ก้าวแรกสองก้าแรกแล้วก็คงจะคงจะไม่เท่าไหร่ คงจะโยมน่าจะกุหลาบน่าจะไม่เยอะความคิดก่อนของพี่นะแต่พอได้เดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ่ยกุหลาบกับเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีโยมมีโยมมามุงเรื่อยๆนะโยมไม่ถอยเลยวันนี้โยมไม่ถอยเลยนะไม่ว่าพระจะเยอะสักเท่าไหร่นะโยมก็ยังอยู่อยู่ทั้งพระทั้งโยมเนี่ยกำลังใจเต็มที่ดอกกุหลาบแทนความรู้สึกลึกๆที่เธอไม่รู้ อยากให้เธอได้ลองนึกดูฉันให้เธอเพราะอะไรกอนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้มาโปรยดอกไม้และที่สำคัญคือโรยด้วยกีบปุหลาบด้วย เป็นความรู้สึกบอกไม่ถูกรู้แต่ว่าคลื่มใจและตื้นตันใจมากที่หลวงพ่อให้บุญนี้กับลูกๆแล้วก็จะจําบุญนี้ไปช่วยชีวิตนะครับก็อยากจะบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากถ้าสิ่งนี้ได้่หลายออกไปหรือเป็นที่รับรู้ของสาธุชนทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้การฟื้นฟูพระวิสาาเนี่ยได้รวดเร็วและง่ายมากขึ้น ก็ได้มาวันนี้ก็ตั้งใจเต็มที่เลยว่ายัางไงวันนี้ต้องมาให้ได้อะไรเงี้ยตั้งใจถ้าไปส่งท่านได้ส่งได้ตรงไหนถ้ารู้ว่าออจะส่งได้ตรงไหนส่งวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็อยากไปส่งทุกที่เกิดม,มายังไม่เคยเห็นนี่บบนี้เลยครับถึงแม้เราจะเป็นชาวพุทธนะครับนะฮะความรู้สึกเราเพิ่มมากนะฮะที่พระเด็พระคุณหลวงพ่อได้จัดให้พวกเราได้เรียนรู้ทางด้านศาสนานะฮะว่าพระพุธองนะฮะนะฮะในชีวิตหนึ่งนะจะต้องเดินพุดองยังไง นะแล้วก็ไม่เห็นไม่เคยเห็นภาพุดงเยอะขนาดนี้นะ,นะครับเรารู้สึกว่าเราเป็นเริ่มเป็นชาวพุทธที่แท้จริงๆนะฮะได้เรียนรู้นะครับและต้องขอบคุณพระเดี๋ผู้คุณหลวงพ่อที่ให้ให้โอกาสมุ่งมทุกคนได้ร่วมทำบุญในทางนี้นะครับรู้สึกปลาปลื้มดีใจแล้วก็รู้สึกว่าอย่างให้ชีวิตเราอ่ะมีเส้นทางที่ราบเรียบเหมือนอย่างกับเส้นทางที่เราเอาดอกกุหลาบไปปลยให้พะค่ะดอกกุหลาบแทนความรู้สึก ลึกๆที่เธอไม่รู้อยากให้เธอได้ลองนึกดูฉันให้เธอเพราะอะไรยังไม่เคยมีเลยในประเทศไทยที่จะมีพระเดินเป็นพันๆรูปครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะถสถาปนาแล้วก็จะเป็นการสร้างความดีแล้วก็จะสร้างคนดีขึ้นมาแล้วก็ทําให้ประเทศดีขึ้นด้วยหลวงพี่เนี่ยตอนเรียนเนี่ยเรียนอยู่คณะสังคมศาสตร์เอกประวัติศาสตร์ หลวงพี่ก็พยายามค้นแล้วก็พยายามนึกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทุดงธรรมชัยเนี่ยที่มีถึงจํานวนเป็นพันรูปเนี่ยเคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทยมาก่อนหรือเปล่าหลวงพี่เท่าที่จําความได้นะไม่เคยไม่เคยมีมาก่อนเลยและที่สําคัญก็คือพันรูปตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะเราลองนึกภาพตามนะอยากให้คุณผู้ชมทั่วโลกนึกภาพตามจิ๊กซอเนี่ยมันมีเพียงตัวเดียวได้ไหมไม่ได้สิบตัวได้ไหมไม่ได้มันต้องมีเป็นพันตัวภาพถึงสวยงาม ต้องมีเป็นพันตัวภาพสิ่งสวยงามดังนั้นเหมือนกับพระธุดงค์วันนี้เนี่ยท่านมารวมกันแล้วเป็นภาพที่สวยงามที่จะเอาพระพุทธศาสนาเนี่ยย้อนยุคคืนกลับมาเหมือนสมัยครั้งพุทธกาลและที่สําคัญเนี่ยวันนี้ขาดพระไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งกาลังใจจากโยมวันนี้ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดมีพระเนี่ยเดินเดินเดิน,ดนตามท้องถนนที่กาลังจะไปเส้นทางมหาปุทนิยอาจาร์สามยกิโลเมตรแต่ไม่มีญาติโยมไม่มีเด็กดีวีสตาร์ให้กําลังใจ ก็ไม่สามารถทําได้กายจะเดินได้หรือว่าย่างก้าวย่างแก้วเนี่ยมันจะต้องมีใจมีกําลังใจโดยเฉพาะกําลังใจจากญาติโยมที่จะเข้าไปสู่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั่นเอง